สวัสดีครับ แล้วก็มาจัดสเปคคอมนะครับผม สเปคนี้ก็จะเป็น ไอ ห้า แปดศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกนะครับผม อันนี้ผมปรับเป็น Very Low นะครับ ปรับเป็น Very Low เกมติดตั้งไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะผมกับเกม PUBG นะครับ อ่า ปรับ Very Low ก็ผมรู้สึกว่าวิ่งเล่นไปเมื่อกี้มัน frame rate ผมเห็นสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมเลยนะครับ อันนี้อยู่บนฟ้าเนาะนะครับ อ่า เราก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผม ลงทะเลทรายบ่อยแล้วนะผม เรามาลงเมือง ดอกมงดอกไม้ต้นไม้เยอะดีกว่านะครับเนี่ยผมอันนี้บ้านเยอะๆเลยนะครับผมที่จริงผมว่าจะลงโพชิงกินั่นแหละครับ แต่แม่งไกลเกินนะผมอ่ะมาลงไอเมืองไมต้าดีกว่านะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ปึ๊บ อ่าครับผมดูครับผมการปรับตั้งค่านะผม Very Low Full Screen Full เอช ดี นะครับ frame rate ก็ทะลุร้อยครับผมทะลุร้อยนะครับ ก็ถือว่าเล่นลื่นๆเลย ถ้าเอาไปจับคู่กับจอ หนึ่งร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์นะผม ลื่นหัวแตกนะครับ ลื่นหัวแตกกันเลยนะครับ นี่อ่าเราเข้ามาในสิ่งก่อสร้างดูนะครับ นี่ผมลื่นๆนะผม หนึ่งร้อยสามสิบห้า เฟรมเห็นปะอ่ะเห็นปะ ลื่นจริงอะไรจริงนะครับ ลื่นจริงอะไรจริง อ่าครับ เชฟที่จริงผมว่าจะบู๊กับเขาแหละ แต่เอ้ยแม่ง เดี๋ยวถ้ามันบู๊มันจะเล่นหลายตานะผมอืม อ่าอันนี้การยิงครับผมการยิงครับลื่นๆนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะปรับเป็น low ให้ดูแล้วกันนะผมโอ้โห very low บอกว่าจัดว่าเด็ดจริงๆนะผมจัดว่าเด็ดนะครับ อ่าอันนี้ปรับเป็น low นะครับ ก็ยังอยู่ที่ร้อยกับเฟรมเหมือนเดิมนะผมไม่มีหน่วงไม่มีสะดุดนะผมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ ซี พี ยู ทำงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองการ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับผม ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับผมอุณหภูมินะผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาเท่านั้นเองครับผมอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับ นี่ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง องศาผม Inno ทรี ดี สองพัดลมนะครับผมถือว่าเย็นๆเลยนะครับเย็นๆเลยตัวนี้มี heat ไปสองเส้นเนาะนะครับแรมเครื่องกินไปห้ากิกเท่านั้นเองนะครับ medium ให้ดูแล้วกันปึ๊บอ่ะปรับเป็น medium นะครับผม frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหถือว่า จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดนะครับจัดว่าเด็ดลื่นๆนะครับผมลื่นๆนะครับ อ่าครับผม ทำลายสิ่งก่อสร้างครับผมทำลายสิ่งก่อสร้าง อ่าเป็นไงครับ ลื่นๆนะผม medium นะครับโหอะไรวะน่ะมันปล่อยที่สองกล่องเลย นะครับอ่าโอเคผมปรับเป็น high ให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราขอวิ่งไปฝั่งตรงข้ามบ้างดีกว่านะครับผม นี้ปรับเป็น high ครับผมปรับเป็น high frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ อุณหภูมิก็เย็นๆนะผมเย็นๆนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้เลยนะครับ อ่าเข้ามาบ้านดีกว่า frame rate อยู่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับผมอยู่ในบ้านนะครับผมอยู่ในบ้าน ก็ลื่นๆนะผมลื่นๆ อ่า อยู่ในบ้านเดี๋ยวทำลายทำลายข้าวของก่อน อ่าเป็นไงครับ นี่ครับหน่วยทำลายข้าวของนะครับ ลื่นๆครับผม ชึบอ่าเดี๋ยวเรากระโดดลงไปแล้วลองปรับเป็น high ดูดีกว่านะครับ อ่าปรับเป็น high แล้วนี่หว่าเดี๋ยวเราปรับเป็นซัก ultra แล้วกัน นะครับจึ๊บปรับ ultra นะผม ultra อ่าก็ประมาณ หกสิบห้าสิบ เฟรมนะผมก็ถามว่าลื่นไหมมันก็ลื่นอยู่นะผมแต่ถ้าแบบบางที frame rate มัน drop มันอาจจะกระตุกเนาะเพราะว่า หนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยปรับ ultra มันไม่น่าจะไหวนะผมเพราะว่าทั้งสามกิกทั้งหกกิกปรับ ultra ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะผมถ้าอยากปรับ ultra ก็นู่นแหละไปเล่น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เลยนะครับถึงจะลื่นนะครับผมอ่า เนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มี เพื่อนๆ request มานะครับผมให้ผมลองปรับอ่า Text to กับ View ดูเป็น ultra แล้วทุกอย่างปรับ Very Low หมดมันจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ อ่าอะไรนะ Very Low ใช่ไหม อืม Text to Ultra ใช่ไหม แล้วก็ View อันนี้เราเป็น Ultra ใช่ไหมอ่า เหลืออะไรอีก ลดรอยหยัก Ultra อ่ะลองดูนะครับ อ่ะลองดู นะครับ อ่ะก็เหลือๆผมร้อยเฟรมนะครับ นี่ ปึ๊บ แปดสิบเก้าสิบเฟรมนะครับลื่นปื๊ดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปหา มันมีคนลงอยู่แถวเนี้ยนะครับเดี๋ยวไปหาฆ่ามันดีกว่านะครับเบยไปฆ่าเขาหรือเขาจะฆ่าเราวะ อ่าเดี๋ยวเราลองขับรถให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันตอนขับรถเนี่ย มันจะ โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะตายเลยนะครับ ได้ประมาณนี้แหละอืมมันมาแอบฆ่าเรานะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ